สวัสดีค่ะส้มโอเมียฝรั่งเยอรมันจ้า วันนี้มาทำกับข้าวนะคะ ทุกคน <laughs> มื้อนี้ส้มโอสิมาเฮ็ดอาหาร คือแกงมะอึนะคะ <coughs> แกงมะอึใส่หมูนะคะเบิ่งตอนมะอึหนูโลดพุ่นน่ะสะออนคัก เพราะว่าเอ่อน้องฟางมันมักกินเนาะค่ะมักกินแกงบักอึมักกินบักอึก็เลยเอามาแกงส้มโอก็ขั้นแรกส้มโอก็ผัดพริกแกงก่อนนะคะ นี่หมูเอ็มหมูก็ซอยเป็นอันบ่ต้องบางมากนะคะเอ่อซอยตอนหมูอะบ่ต้องบ่ต้องซอยตอนเล็กเพราะว่าเพราะว่าเราเอาไปผัดแล้วมันก็สิยุบลงเป็นมันก็สิตอนน้อยจั่งซี้นะเราต้องเอ่อซอยให้มันตอนใหญ่ประมาณหนึ่งเนาะอ่าก็ผัดพริกแกงให้มันแตกมันให้มันเหลืองอุ้ยหุ้ยให้มันมีน้ำมันออกนะคะเอิ้นว่าแตกมันเนาะเอ่อน้ำมันหมูทรงหน่อยแหน่หน่อยหนึ่งเด้นี่ต้องเอาน้ำมันต้องเอาน้ำมันมาใส่อีกหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ มันจั่งค่อยสิแบบบ่ติดหม้อจั่งซี้นะ <coughs> โอ้ยเป็นหวัด ไปเอาน้ำมันมาใส่อีกแม่นาง <laughs> เอาเสร็จ เออทำความสะอาดไปด้วยทำอาหารไปด้วยนะคะ <laughs> มันจั่งค่อยสะอาดสะอ้านค่อยเป็นตาเบิ่งเนาะค่ะเนาะเอาคนคนคนแล้วก็คนอีกเอาตัวเลงตัวเลงตัวเลงอยู่นั่นแหละเอาเอาไปเอาน้ำมันมาใส่นางเออ มันสิติดหม้อเออเออเออพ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 อเออ พอดี <laughs> อย่าใส่หลาย มันสิมันเกินนะนะค่ะ ใส่พอบ่ให้มันแบบบ่ให้พริกแกงติดหม้อจั่งซี้นะ ความหมายเนาะค่ะเบิ่งตอนบักอึหนูเลยค่ะ พี่น้องเอ้ยทั้งย้านอันมีดฟันมือกะพองเพราะว่า บักอึมันแข็งแข็งเด้อค่ะ บักอึอยู่เนี่ยแข็งต้องระวังเนาะคันคันมีดฟันมือนี่คืออั่นทำงานบ่ได้เลยอะค่ะ เนาะต้องระวังทำอิเฮ็ดอิหยังทุกอย่างก็ต้องระวังบ่ให้มืออั่นเกิดอุบัติเหตุเลยค่ะ เพราะว่าเราเฮ็ดงานกับมือแม่นบ่ล่ะค่ะอืมเอาคนแล้วคนอีก คนแล้วคนอีก <laughs> นางย้านนางย้านเอ่อมันไหม้เนาะค่ะ มันไหม้ย้านมันติดหม้อจั่งซี้นะ อันนี้ก็ขั้นตอนสองเราก็เอากะทิลงเลยนะคะ อืม เทลงนางเท เออ อืม เทเบิดอัน เบิดอันหยังหยังก็กล่องเลยเนาะค่ะ แล้วก็ไปเอาน้ำมาใส่ น้ำมาล้างกล่องแล้วก็เทลงอีกรอบสองซี้นะ บักอึต่างประเทศบอกเลยนะคะ มันก็บ่มันคือบ้านเราดอกค่ะ บักอึบ้านเรามันกว่า บักอึอยู่นี่มันหน่วยใหญ่ แล้วมันก็เป็นแบบฟ้าวๆจั่งซี้นะ มันบ่ มันบ่แน่นคืออยู่บ้านเรานั่นแหมค่ะ แต่ว่าก็แซ่บคือกัน <laughs> ก็พอกินได้เนาะ เอาคนเอ่อ เอ่อ กะทิเนาะค่ะ กะทิให้มันแตกมันดีๆซะก่อนเนาะค่ะ เอาคนไป คนไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ จนกว่ามันสิแตกมันพู้นละ อากาศต่างประเทศหนาวหนาวเลยค่ะ ขี่จักรยานไปงานซุมื้อนางอะ ทนคัก <laughs> ทนแดดทนฝนทนลมหนาวคักวะ <laughs> คนไปเรื่อยๆให้มันอันกะทิแตกมันเนาะค่ะ คนตัวเลงตัวเลงตัวเลงไป เอ็นบ้านส้มโอนหน้าต่างมาแล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวสิลงคลิปเอ่อคลิปคลิปต่อไปให้เบิ่งเนาะค่ะ เอาคลิปทำอาหารลงก่อน เบิ่งบักอึหนูค่ะ มันจั่งใดมันสิอั่นหม้อจั่งค่อยสิพอเนาะนี่ <laughs> อันนี้ก็เนื้อหมูเนาะค่ะ ซอยซอยเรียบร้อย ซอยบ่ต้องซอยตอนเล็กเกินเนาะค่ะ ซอยประมาณพอประมาณ เอาตอนใหญ่จักหน่อยหนึ่งเพราะว่ามันถึกมันร้อน มันถึกความร้อนแล้วมันก็สิยุบลง มันก็สิตอนน้อยแม่นบ่ค่ะ มันก็สิบ่น่ากิน แต่ถ้า เอ่อ ซอยตอนใหญ่ประมาณครึ่งหนึ่งอะ ประมาณหนึ่งอะค่ะ มันก็เวลามันยุบลงมันก็สิบ่น้อยเกินจั่งซี้นะ มันก็น่ากินไปเนาะค่ะ เอ่อ คนคนให้มันแตกมันให้มันฟดรั่วๆๆๆลงเนาะค่ะ เอาแตกมันแล้วเราก็เอาหมูลงนาง เออ หยิบใส่ เออ ยุมเอา เอายุมใส่ยุมใส่ เฮ็ดแนวกินสู่ลูกกิน ผัวก็บ่กินนำดอก ผัวกินบ่เป็น เกิดบ่ประสาทผัวข้อย <laughs> กินอาหารไทยบ่เป็นค่ะ บังคับเขากินก็กินบ่ได้ บังคับเขากินเขาก็บ่กินเนาะ บังคับบ่ได้เนาะค่ะเนาะ เอาแล้วแต่ซั้นดอก คันมื้อใดเจ้าเปิดใจกินอาหารไทยมื้อนั้นล่ะเจ้าสิเจ้าสิได้รู้ว่า อาหารไทยมันอร่อยอย่างนี้นี่เองก็สิว่าจั่งซี้ เอาอันนี้ก็คืออั่นน้ำล้างกะทิเนาะค่ะ ใส่อั่นผัดอีกรอบนึง <coughs> คนอีกรอบนึงเนาะค่ะ ให้มันแตกมันดีๆ ให้มันเหลืองอุ้ยหุยพู้นน่ะ เนาะ จั่งค่อยอั่น จั่งค่อยเอาบักอึลง จั่งค่อยเอาน้ำลงเนาะค่ะ เอิ่ม ส้มโอคือเว้าดุแท้ว่ามื้อนี้ <laughs> เออ เว้าไปเฮ็ดไปล่ะเนาะค่ะ มันจั่งค่อยม่วน มันค่อยบ่น่าเบื่อ อันนี้ก็ผักโหระพานะคะ มาฮีด ฮีดผักโหระพา เอาฮีดออก เออ เด็ดใส่ เด็ดออก เด็ดออก ถึงเด็ดไปก็เอ่อหยังก็อ่าอันผัดอันแกงให้มันอันแตกมันไปนำเนาะค่ะ เบิ่งตอนมะอือส้มโอโลดค่ะฝานอัน อันฟักเอา <laughs> บ่กล้าบ่กล้าบ่กล้าฝานเนาะเพราะว่าย้านมีดย้านมีดหลุยถูกมือจั่งซี้นะค่ะต้องระวัง เฮ็ดแนวกินสู่ลูกกินผัวก็บ่กินนำจักสิว่าจั่งใดเนาะเลาเลาเลาบ่ลองเปิดกินเปิดใจกินอาหารไทยบ้างเบิ่งเนาะค่ะ ก็บังคับเขาบ่ได้เขาบ่อยากก็บ่ให้เขากินล่ะเนาะค่ะคันมื้อใดเขาคิดอยากก็ไปอยู่ไทยพู้นแหล้วจั่งว่าสิกินได้แม่นบ่ บ่กินก็ช่างจะได้บ่รู้จักว่าอาหารไทยมันแซ่บ <laughs> เอ่อ เลิกงานมาก็ปั่นจักรยานไปหาแนวมาเฮ็ดสู่ลูกกิน แล้วก็แบกของอันนี้ไปซื้อของมาก็เอ่อทั้งหนาวทั้งขี่จักรยานเนาะค่ะโอ้ลำบากพู้นเดะ ลำบากแหน่หน่อยหนึ่งก็สู้เอาล่ะค่ะเนาะเกิดมาเป็นผู้หญิงเดะมีหน้าที่มีหน้าที่เฮ็ดเยอะแยะคันบ่ไปซื้อมาเฮ็ดกินก็บ่ได้กินคันซื้อมาเฮ็ดกินก็ได้มาเฮ็ดสู่ลูกสู่เต้ากินเนาะค่ะผัวก็กินไปอีกอย่างหนึ่งเมียก็ลูกก็กินอีกอย่างหนึ่งกินบ่คือกันมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งเฮ็ดแนวกินสองครั้งค่ะเฮ็ดแนวกินสองอย่าง <laughs> แนวกินของผัวแนวกินของคนไทย ผักอันนี้ส้มโอมักเด้อค่ะผักโหระพานี่มันหอม กินกับอิหยังก็แซ่บกินกับขนมเส้นกับก๋วยเตี๋ยวกับอิหยังก็แซ่บเนาะค่ะเอามาใส่แกงแฮ่งแซ่บแฮ่งหอมคักมักเอ่อแกงเขียวหวานก็แซ่บเนาะแกงบักอึก็แซ่บเนาะค่ะผักโหระพาขาดบ่ได้เลยเวลาเราสิแกงเป็นอาหารไทยจั่งซี้ก็คือขาดบ่ได้เลยค่ะคือโหระพาอืมคนต่อบัดทีนี้แตกมันดีปานหยังเนาะค่ะ <coughs> หมูอยู่ต่างประเทศนี่บ่แพงเด้อค่ะบ่แพงบ่คือบ้านเราเดะบ้านเรานี่ส่งแพงแหน่แต่ว่าอยู่นี่ถูกค่ะเป็นพวกหมูพวกไก่หยังซี้ถูกค่ะบ่แพงแต่ว่าเป็นของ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 อย่างอื่นน่ะแพงค่ะพวกเนยพวกชีสพวกขนมปังพวกอาหารฝรั่งทุกอย่างน่ะค่ะแพงที่เอามาเฮ็ดน่ะแพงแพงขึ้นหลายแต่ก่อนซื้อซื้อรถเข็นหนึ่งนั่น ประมาณสามสิบยูโรเดี๋ยวนี้บ่ได้ละค่ะรถเข็นหนึ่งประมาณห้าสิบหกสิบยูโรขึ้น ของขึ้นของแพงเนาะค่ะ เอาอันนั้นกะทิแตกมันดีแล้วก็เอาบัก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 อึลงบาดทีนี้โอ้ยบ่บักอึลงบู๊ยสะออนตอนบักอึหนูบ่ค่ะพุ่นน่ะตอนบักใหญ่คุโลคิเลเอาแม่นปานนั้นล่ะมันจั่งค่อยแซ่บ ไปเฮ็ดตอนน้อยมันบ่แม่นหวานเนาะงั้นซั่นก็สิว่าแกงบ่เนาะงั้นซั่นก็สิว่าแกงบักอึบ่ก็ตอนใหญ่แม่นปานนั้นล่ะเนาะค่ะ เอาคนนางเอาเต็มหม้อหม้อกอกคนได้บ่เนาะบาดจีนี่ เจ้าสิเอาน้ำไปไว้ไสบัดทีนี้มันเต็มแล้วเอาลองเบิ่งดู เออได้ได้ได้ค่อยค่อยเฮ็ดค่อยเฮ็ดไปอืมเอาหมูขึ้นมาเอาหมูขึ้นมาข้างบน <coughs> เอ่ออาหารไทยก็ทำเป็นอาหารฝรั่งก็พอได้นิดหน่อยเนาะค่ะก็พอเฮ็ดได้อยู่แต่ว่าอาหารไทยก็เฮ็ดเป็นหลายอย่างอยู่เนาะค่ะสำหรับส้มโอเมียฝรั่งเยอรมันเนาะอันนี้ก็แค่รอให้มันสุกเนาะค่ะรอบักอึสุกเสร็จแล้วส้มโอค่อยสิมาปรุงทีหลังค่อยสิมาปรุงตามทีหลังเนาะค่ะนัวปานหยังพุ่นน่ะค่ะพี่น้องเอ้ยโอ้ยพุ่นน่ะพอแต่บักอึยุบลงอันบางลงเลยเนาะค่ะตอนบ่ทันได้สุกเต็มหม้อเลยบักอึพอแต่มันสุกแล้วมันยุบลงมาที่นี่ <coughs> โอ้ยเป็นตาแซ่บอีหลีเบิ่งโลดเบิ่งใส่น้ำตาลเอาปรุงมาที่นี่อันนี้คือน้ำตาลเด้อค่ะเอ่อเอาน้ำเอาน้ำตาลใส่พอแบบมีรสชาติจักหน่อยจั่งซี้เนาะเอารสดีลงบักอึนี่มันมีความหวานของมันอยู่แล้วเด้ค่ะความแบบหวานตายตัวของมันอยู่แล้วเอ่อบักอึเนาะเวลามันสุกจั่งซี้มันก็สิมีน้ำน้ำหวานน้ำอันซุปมันออกมามันก็แซ่บของมันอยู่แล้วเนาะค่ะบักอึบ่ต้องบ่ต้องปรุงอิหยังมากมายส้มโอใส่แค่สามอย่างใส่แค่น้ำตาลนิดหน่อยแล้วก็รสดีแล้วก็เกลือเนาะค่ะใส่สามอย่างเท่านั้นพวกแกงเป็นอาหารไทยเป็นอิหยังจั่งซี้ส้มโอบ่ใส่น้ำปลาเลยค่ะเพราะว่ามันสิมีกลิ่นเนาะถ้าใส่น้ำปลาแล้วมันสิมีกลิ่นส้มโอบ่มัก <coughs> แต่สิใส่เป็นเป็นเกลือมากกว่าเอ่อจากน้ำปลากลายมาเป็นเกลือมากกว่าเนาะค่ะเวลาปรุงอาหารส้มโอทุกอย่างถ้าเป็นอาหารไทยส้มโอสิบ่ใส่น้ำปลาเลยเพราะว่ามันสิมีกลิ่นคันถ้าเฮ็ดเป็นเอ่อน้ำยาขนมจีนแจ่วปลาทูแจ่วเอ่อป่นปลาอิหยังซี้ใส่อยู่ค่ะน้ำปลาแต่เป็นพวกอาหารไทยเป็นแกงอาหารไทยจั่งซี้ส้มโอบ่ใส่น้ำปลาเนาะค่ะเอาผักโหระพาใส่คือเอ่อขั้นตอนสุดท้ายแล้วเนาะค่ะจะเสร็จแล้ว <coughs> ขาดบ่ได้คือผักโหระพาเนาะค่ะไปหาเอ่อบักแข้งเนาะค่ะบักแข้งนั่นแหมบ่มีมีแต่ผักโหระพาก็เลยเอาแต่โหระพานั่นน่ะมาใส่ สีสันก็น่าทานนะคะ อันนี้คือน้ำ น้ำบักอึมันออกแล้วเนาะค่ะ ก็เป็นสีข้นๆแน่เนาะค่ะ เข้มข้น นัวๆแน่ เบิ่งแต่สีสันโลด โอ้ น่ากินมากเลย พอเป็นแม่ค้าตลาดนัดได้บ่น้อค่ะเนาะ กินถุงละสิบบาท <laughs> พอ พอได้อยู่เด้เนาะ ถามน้องฟางว่าน้องฟางแม่เป็นแม่ค้าตลาดนัดได้บ่ น้องฟางบอกว่าเป็นได้อยู่ซั่นว่า <laughs> เอาไปเฮ็ดขายถุงละสิบบาทสิบบาท ตลาดนัด ตลาดนัดบ้านเพิ่ม <coughs> น่ากินมาก เบิ่งโลดสีสันพอ ป๊าดโถ ไปเอาวันไปค่ะ ไปตักข้าว ไปตักข้าวเจ้ามาคนละจาน เอาเสร็จแล้วค่ะ ฝากกดติดตาม